สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูฉู่ฉี่ปลาทับทิมค่ะ วันนี้นึกอยากทานเลยเดินไปตลาดซะหน่อย ปลาทับทิมชิ้นใหญ่กรอบนอกนุ่มในรสเข้มข้นกับน้ำราดฉู่ฉี่หอมกะทิเผ็ดเผ็ดเครื่องแกงคือเข้ากันมากใครพร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำพริกชี้ฟ้าแดงมาหั่นส่วนขั้วออกและหั่นส่วนปลายค่ะจากนั้นหั่นเครื่องแนวยาพริกและนำเม็ดออกได้เลย ซอยต่อให้เป็นชิ้นบางๆเลยนะคะ ต่อไปใบมะกรูดนำก้านออกและม้วนรวมกันซอยเป็นชิ้นเล็กๆเลยค่ะ ซอยไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปเนื้อปลาทับทิมที่แล่เนื้อแล้วมาหั่นแบ่งส่วนให้หมดดีเลย เมื่อเสร็จแล้วนำไปเตรียมคลุกแป้งทอดได้เลยค่ะ นำเนื้อปลาทับทิมใส่ลงไป ตามด้วยเกลือ แป้งทอดกรอบ น้ำเย็นจัด เมื่อใส่ส่วนผสมครบแล้วแล้วก็คลุกเคล้าได้เลย คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จแล้วนำไปเตรียมทอดได้เลยค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป รอให้น้ำมันเริ่มร้อนค่ะ ใส่ปลาที่เราคลุกแป้งทอดกรอบไว้ลงไป ใส่ลงไปให้หมดได้เลย ทอดไปเรื่อยๆให้สุกเหลืองสวยน่าทานดีนะคะ เมื่อทอดจนเหลืองสวยน่าทานแล้วนำขึ้นมาพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำมันลงไป ใส่พริกแกงแดงและผัดพริกแกงของเราให้ส่งกลิ่นหอมดีเลย ผัดไปเรื่อยๆจนสุกดี เมื่อกลิ่นหอมดีแล้วเทน้ำกะทิลงไป และคนให้กะทิของเราเข้ากันกับพริกแกงได้เลยนะคะ คนไปเรื่อยๆจนหอมดี เมื่อเสร็จแล้วปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา จากนั้นแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดอีกครั้งค่ะ ให้เข้ากันดีเลย กลิ่นคือหอมมาก น่าทานสุดๆ เมื่อเสร็จแล้วไปค่ะ ปิดไฟไปราดปลาทับทิมของเราเลย ราดให้ทั่วๆได้เลยนะคะ ฉ่ำๆกันไปเลย จากนั้นโรยพริกชี้ฟ้าให้ทั่วใบมะกรูดซะหน่อย แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูฉู่ฉี่ปลาทับทิม เมนูโปรดของเจ๊ในวันนี้ได้ทานสักที เอาล่ะ รีบตักข้าวสวยร้อนๆมาให้เจ๊สักจานเลยจะได้ทานสักที
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติด Cooking และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ